บรรยากาศในร้านเขานะครับ อันนี้คือเป็นเมนูที่เจ้าของร้านเขาให้ลองชิมนะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ นี่
คิมบับครับ
คือเจ้าของร้านนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ ชื่ออะไรครับ
ยุนมินนะ
ยุนมิน นี่ พี่ยุนมินมาอยู่ไทยได้2 ปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขามา partner กันกับคนมุสลิมเปิดเป็นร้านอาหารเกาหลีให้คนมุสลิมได้กินอาหารรสชาติเกาหลีแบบแต๊ๆนะ อันนี้เป็นคิมบับบิสมิลลาห์ ข้างในเขาจะมีแตงกวาแครอทไข่หวานนะครับ อันนี้เป็นราเมงต็อกโบกี้นะครับ ซุปกิมจิ แล้วก็ top ชีสอย่างนี้เลย นี่เขาจะเสิร์ฟมาเป็นแบบน้ำร้อนๆนะ ร้อนมากครับพี่ยุนมีต็อกโบกี้ อร่อยมากเลยอะน้ำซุปกิมจิว่าข้นๆเลย นี่คือเซตหนึ่งจะได้ 6 ชิ้นนะครับ เป็นไก่ทอดซอสเกาหลี อร่อยมาก อันนี้คือเป็นรสชาติเกาหลี 100% เลยใช่ไหมครับ
Yes 100% มากๆนะครับ
100% มากๆนะพี่ยุนมีบอกอร่อยมากครับ
너ไม่โกหกนะ
อ่ะ
ไม่โกหกนะ
It's true.
โอเค Yes โอ้ดีมาก
อร่อยภาษาเกาหลี
맛있어요.
มาชิโซโย
Yes.
อร่อยมากๆ
진짜 맛있어요.
진짜 맛있어요 ร้านเปิดทุกวัน
맛있어요.
Open every day.
Yes, every day.
Open every day นะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะพิกัดไว้ให้ใครมาไม่ถูก 감사합니다.
감사합니다.